สวัสดีครับ พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้มาท่งมาท่าเด้ บ่ได้ทอดไก่เด้มื้อนี้ <laughs> พาเด็กน้อยมาจับกะปู เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ หนีโควิดมาอยู่ท่งนา ฮะ <laughs> ว่าใจแล้ว <laughs> ดีใจแล้ว ดีใจแล้ว มันโดดความนี่วะ เออ แม่น นี่ละ ชุดนั่น ไปเลย ลองหอดพุ้น แม่น <laughs> ผมมันย่างรอเบิ่งไฮ่มันว่าสุดน่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อครับพี่น้องเอ้ย บ้านนอก บ้านนอก เด็กน้อยมาจับกะปูเล่นอยู่นาเมืองเขา ก็เลยทอดไก่แล้วย่านโควิด โอ้ย มันหากะปูคือเล่นน้ำจ้ะนี่ ฮะ หากะปูคือเล่นน้ำ
เกือบจะได้ขึ้นดีๆ เลย ลงไปดิ ไม่ลึก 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 ไป ไปเร็วๆ โอ้ มันลึกเข้าคอเลยนะน้อง
โอ้ย มันลึกเข้าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่มันเป็นเหมือนพลานหินแถวนี้ ทีนี้พอมาตัก เดี๋ยวดำน้ำที่ลูก น้ำมันขุ่น
<laughs> หมดน้ำเลย
ใช่ มันเป็นแบบหินๆ ตรงเนี้ย เป็นขั้นบันไดเลย
เนี่ยมันเป็นหินหมดเลยแถวนี้น่ะ มันตก
ได้อยู่บ่กะปูอ่ะ ฮะ ได้จักตัว ผู้ใดจักตัวกะปู
น้ำมันใสก่อน มีแบบแท่งไม้ขนาดใหญ่ พุ่งมาด้วยความเร็วสูงประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขึ้นไปแล้ว
แท่งไม้ขนาดใหญ่ มานี่ มานี่ เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ขึ้นไป อย่าดำ
น้ำ น้ำก็ไหลแฮงอยู่เด้ครับ
นั่งนิ่งๆ อย่าขยับปาก นั่งนิ่ง
ลงมายัง
บ่ได้ใส่เกิบบ่กล้าย่าง ย่านหาคำปาม นี่เด็กกระปูนี่ แต่กระปูโค้งนี่
ไอ้ละสี่โตละกระปู
กัปตันนะ อย่าดำนะ
นิดหน่อยกับน้ำจะมันคู่กันคัก มันเป็นคลองน้ำครับ ทางหน้า คลองน้ำ อันหญ้าคาเลยครับ บ่แม่นเขาเด้ ปูนทั้งหลังพุ้นจะแม่นเขา เล็กน้อย จักหากะปูจักเล่นน้ำแล้วครับ นะ ไม่มองครับ ฝายน้ำล้นครับนี่ ปลาอยู่ว่ามันเสียงหยัง เสียงหยัง จาก
มันคือน้ำล้นเว้ย มันไม่ได้น้ำตก น้ำล้น ก็มันตกลงมา
ไหนล่ะ
เดินเข้าไปเลย
เป็นฝายน้ำล้น โอ้ งามบ่พี่น้อง อย่าพากันไปพุ่นเด้อ มาพี้เด้อ นะ บรรยากาศเป็นตานั่งกินเบียร์แซ่บเนาะ
เรียน เอาไปอาบน้ำ ไม่ได้เป็นไรนะ เอ้า
นะเล่นไปจะสู้ <laughs> บรรยากาศ อย่างน้อยเรียนออนไลน์นะครับ <laughs>
เด็กเรียนออนไลน์เป็นแบบนี้นี่เอง
พาเขามาผ่อนคลายสมอง
เล่นเกมเรียกเปิด
เรียนออนไลน์ซีเรียสขนาด
นาย นายอยู่นู่นนู่น บนฟ้านี่ เครื่องบิน
ตกใจกับเครื่องบินนี่ยังไง
ไม่ใช่เครื่องบิน
อะไร
เห็นไหม
อะไร
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันอยู่ที่เดิม <laughs> มันลอยได้
มันอยู่ที่เดิม
เฮ้ยมันลอยได้เฮ้ยมันลอยได้
อะไร
มันยืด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 แล้วลง
มันคือดาวอากาศดาวอากาศหรือดาวอากาศ หมายถึงอะไร
ไม่เหรอนายมันยืดขึ้นใช่ไหม
นะ ไม่มันมาทางนี้แหละแต่เรามองตรงนี้ไงมันก็เลยยืดขึ้น
ไม่แล้วอะไรเล็กๆอ่ะที่พาควันมาน่ะ
เครื่องบินไง
ไม่ใช่ มันเป็นเครื่องบินจิ๋ว
ไม่ใช่เครื่องบินจิ๋ว น้อยมันจอดตรงนี้นะ
ไม่มันคือเครื่องบินจิ๋ว
ไม่ใช่
มันใช่
ไม่ใช่
เถียงเหรอ
บรรยากาศเห็นบ่ครับพี่น้องน้ำไหล
แต่ว่า
ร่างรองเท้าน้องปิวไปพุ่นไหน
ถ้าหนูบอกว่า
โอ้ย
อ๋อเอามายัดตรงนี้
เฮ้ยเกิน เฮ้ยขุดออกมาแล้วเนี่ยเอาไปยัดทำไม
เอามาหมุน
อ๋อมาหมุนเอาแบบ มันดึงมัน
กัปตันผู้ลาขึ้นไปปล่อยมาแต่พุ่นละโลก
ไม่รับเด้อ ฮะ เออ
เย็นเย็นนัวมาก
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรอะ ตัวอะไรตัวอะไร สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมันก็เลย
หลกลายหมดเลย โอ้ ไม่มีอะไรหย่อนลงไป โอ้ย คนกำลังขุดเลย หาไม้ไหม หาไม้ไหม หาไม้มาเกลี่ยๆ แล้วก็ตักตักตัก
ไม่เอา
นู่นนู่นนู่น ไม้ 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 ไม้
จะดิ เนี่ย ไม้ โอ้ ไม่เล็ก
นี่ไง มันคือจรวด
มันคือเครื่องบิน
มันคือจรวด
มันอยู่บ้านนั้น เออ
ไม่รู้หรอก ถ่ายดอก
เฮ้ย จรวดอ่ะ มันไปไหนอ่ะ
มันคือเครื่องบิน
จรวด
เครื่องบิน
จรวด
เครื่องบิน
จรวด
เดี๋ยวก็ฟาดด้วยไม้หน้าสามเลย มันคือรากเลย อุ้ย เฮ้ย
มันไปนู่นแล้ว
ไม่ มันไปนู่นแล้ว
ไม่ มันไปนู่นแล้ว
เฮ้ย ไปถึงแล้วหรือเปล่านะ โอ้ มันไปถึงนู่น
มันจะมาเชียร์ พี่นายมันมาแล้ว พี่นายมันมาแล้ว
โอ้
พี่นายมันมาแล้วอ่ะ
อะไรมา เอาลงหลุมนี้แล้วกัน รับ
รองเท้าไง รองเท้ามันล็อก
ไปแล้ว รองเท้าไปนู่นแล้ว แล้วโผล่มาจากหลุม
เหลือพาเลยนะ
มันต้องหาอะไรแข็งๆ ลงไปอ่ะ เออ ใช่ๆ หาพวกไม้อะไรประมาณนี้
ลงนี้
เฮ้ย เฮ้ย รองเท้าน้อง รองเท้าน้อง ข้างหลัง ข้างหลัง
กัปตัน อะไร ถ่ายไปแม่เบิ่งสิ
ครับ
โอ้ ไลฟ์ อาจจะไลฟ์สดก็ได้นะ จะไปดู ไหนอ่ะ คนละอัน นะ ค่ะ